แม่เข้าใจแล้วลูก
เดี๋ยวก่อนแม่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แม่
ลูกฉันลูกฉัน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อีกครั้งเล่าแม่แกฟังรู้เรื่องไหม
ทำไมกูจะไม่รู้ฮะ
นี่แกฟังมันก็รู้เรื่อง
นี่ลูกกู อ่ะก็รู้เรื่องนะสิ
โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง ฉันไม่ติดใจแล้วต่อไปนี้ ไม่รู้ว่าอีค้างเหมือนใครเมื่อก่อนแต่ตอนนี้รู้แล้ว
แม่
อีค้างมันเหมือนแกเนี่ย
อ้าวก็ลูกสาวกูไอ้คล้อยไปไงกูสมัยก่อนนะกูสวยลูกสาวกูนะคะก็ต้องสวยนี่แสดงว่าสวยติดแม่
แม่ มันไม่ได้ว่าข้าสวยติดแกอย่างเดียว
เข้าใจคนละเรื่อง
มาบอกมา
มันบอกว่ามันไม่แปลกแล้วว่าฉันน่ะตอแหลติดใคร ก็เหมือนแกนั่นแหละ มึงจะมาโทษกูไม่ได้แล้วเพราะแม่ก็เป็นมาก่อนกู
แม่อีค้าง
แม่อีอีหนู
จ้า
อีอีหนูด่าแม่หรือเปล่าลูก
อุ้ยตายตายหนูชมแม่ต่างหากค่ะคุณแม่คะ
อ๋ออ๋อ อีอีหนูชมแม่ว่าแม่ตอแหล ลูกที่ดีต้องต้องเป็นแบบนี้ลูกอ่ะ
ตอแหล คำว่าตอแหลนี่แปลว่าน่ารักนะคะคุณแม่คะ
อ๋ออย่างนั้นแม่ตอแหลแม่น่ารัก แม่ลูกที่ดีลูกเจริญเจริญนะลูกเยินยอแม่ ไอ้ชุบที่หาย ไม่เหมือนกับมึงไอ้ครับนี่กูเห็นกับตา มึงทำอะไรน้องเนี่ยฮะนี่กูเห็นกับตานี่มึงไล่ตบไล่ตีน้องมาอย่างนั้นเหรอฮะ
แม่
แม่
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างลูกเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่าอ่ะโอ้โห
แม่จ๋า แม่ฟังน้ำค้างนะ
จ๋าจ๋าจ๋าลูกจ๋าลูก
น้ำค้างจะไปดิ้นชาโด
อ๋ออ๋อหนูจะไปที่ชาโด
พี่ไอ้ค้างมันไม่ให้หนูไป
นี่มันบังอาจจะเรามันให้หนูไป
มันบังคับหนู
บังคับ
มันด่าหนู มันหาว่า
อ๋อ
หนูน่ะไม่ถูบ้านไม่ซักผ้าไม่หุงข้าว
อุ้ย
แม่จ๋า
จ๋าจ๋าจ๋า
แม่ต้องเข้าใจนะ น้ำค้างกำลังเติบโตเป็นสาว
เออแม่เข้าใจลูกเข้าใจ
หนูนะ เพิ่งจะบรรลุนิติภาวะ
ยังไงลูก โอ้จริงจริงจริง
แม่ก็ต้องปล่อยให้หนูนะ
อ๋อ
ไปดูแสงเดือนแสงตะวันบ้าง ถ้ากักกันหนูแล้วน้ำค้างจะมีโอกาสได้ไปเจอคนรวยๆเหรอ ถ้าน้ำค้างได้ไปเจอมหาเศรษฐี
โอ้โอ้จริงจริงลูก ยังไงลูก
น้ำค้างนะมีโอกาสไม่มีผัวรวย
อ๋อ
แล้วแม่คิดดูสิถ้าน้ำค้างมีรถเก๋งนะ
จะยังไง ถ้าสนุกอีกแล้วเก่งยังไง
คนที่จะต้องนั่งหน้ารถเก๋งน้ำค้างคนแรกก็คือแม่
คือใคร อุ้ยตายแล้วแม่เจ้าพระคุณโอ้ยจริงนะลูก
จริงจ้า
ถ้าหนูนะคะมีผัวรวยเมื่อไหร่แม่ไอ้คล้อยจะสบายนั่งหน้ารถเก๋ง
แน่นอน
ลูกเขยรวย
และยายไอ้ค้างมันนะ
ดีดีลูกยังไง
อีกหน่อยมันมีเมีย มันก็ต้องหลงเมียมันต้องเชื่อเมียมันมันก็ต้องทิ้งแม่
จริงจริงจริง
แล้วใครจะเป็นคนเลี้ยงแม่ถ้าไม่ใช่น้ำค้าง
เออเออ จริงลูกจริงลูกอ๋อ
แม่ก็จัดการให้หนูนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดการลูกหนูลูกหนูนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของแม่เองนะลูกนะ
แม่
จะใส่ทองเส้นใหญ่จะได้นั่งรถเก๋งสบายลูกจะมีผัวรวย
แกมีลูกสองคน แกอย่าฟังความข้างเดียว ไถ่ถามแล้วฟังข้าบ้าง จริงๆแล้วข้าไม่ได้คิดร้ายอะไรกับน้องเลยแต่สักนิดเดียว ข้าไปตักเตือนน้องว่านี่มันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเที่ยวงานวัดเพราะมันยังเช้าอยู่ ฉันเลยบอกให้น้องทำงานบ้านบ้างแบ่งเบาภาระแกบ้าง แกรู้ไหมว่าแกปีนี้แก่มาก แกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ฉันมองอนาคตภายภาคหน้า
คำพูดของมึงทุกคำน่ะโกหก ไอ้คราว กูนึกว่ากูก็คิดอยู่แล้วนี่กูแก่แล้วนะกูหัวงอกแล้วนะฮะกูมีมันสมองกูรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงพูดออกมาเนี่ยเพราะความอิจฉาริษยาน้องไงนะ
เขาไม่ได้คิดแบบนั้น
นี่มึงอิจฉาแม้กระทั่งน้องของมึงเอง แล้วมึงทำไมไม่คิดซะบ้างล่ะแล้วถ้าเกิดลูกสาวของกูคือน้ำค้างได้ดิบได้ดีมีผัวรวย สบายกันไหม แม่ก็สบายมึงเป็นพี่มันก็สบาย แต่คำพูดของมึงทุกๆคำเนี่ยรังเกียจรังงอลูกสาวของกูคือน้ำค้างก็แสดงว่ามึงนี่อิจฉาน้องทุยหน้าน้องเกลียดแม้กระทั่งน้องตัวเอง
โหฉันรำคาญเต็มทีแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้จ้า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 ลูก
ฉันป่านนี้แล้วแกยังพูดกันไม่รู้เรื่อง
เออเออ ก็ก็ก็
แม่
จ๋า
ฉันก็หมดความอดทนแล้วเหมือนกันนะ
เออเออเออ
แกเลือกเอาเลย
จ้าจ้า
บ้านหลังนี้ ถ้าหากว่าพี่เอกคำมันอยู่ แล้วมันหาความสุขไม่ได้
เออเออ
มันต้องเหนื่อยเพราะมันต้องทำงานหาเงินเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่
จริงจริง
ถ้าอย่างนั้นแกก็เลือกเอาเลย ระหว่างฉันกับพี่เอกคำบ้านหลังนี้ ถ้ามีฉันมีน้ำค้างต้องไม่มีพี่เอกคำแต่ถ้ามีพี่เอกคำต้องไม่มีฉันมีน้ำค้างแกจัดการด้วย
น้ำค้าง
นะครับด้วยความไม่พอ